สวัสดีครับทริปนี้เราจะออกเดินทางไปที่กาญจนบุรีเฮ้ยกาญจนบ<ป>ุรีกาญจนบุรีถูกแล้วโอเคเราออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครสตาร์ทที่10มโมเช้า ผ่านสะพานสังฮีและรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน Now nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back better than last. year. it's a new me, never gonna look back. i never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change, slowly take. เราเข้ามาถึงในเมืองกาญจนบุรีแล้วนะครับผมร้านแรกที่เราจะมาครัวชุกกระโดดแต่พอมาถึงปุ๊บอ้าว้านหยุดเราก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางใหม่ไปที่ร้านใหม่ครับร้านครัวคุณตุม้มปะเดี๋ยวเราจะไปร้านใหม่กันไปดูซิว่าจะเปิดหรือจะปิดแต่เราได้โทรไปถามแล้วเนาะร้านบอกว่าเปิดครับผมร้านนี้เขาว่า<ะ>เด็ดนะครัวคุณตุ้มเนี่ย Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. so instinctive and so passionate every word i move so descriptive like an adjective i gotta vendetta against people who patent it being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks. This and that, spittin' slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind the fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. Ain't you in what you got? It was built to last, yeah. เรามาถึงแล้วครับร้านอาหารครัวคุณตุม้มเดี๋ยวเรามาแวะชิมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ร้านครัวคุณตุม้มกะปิคัวแหละกะปิคัวเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันใก่ััดขขึ้นตัวกะปิคั้วแล้วก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายบวกโรตี ขอสั่งนะครับก็เอากะปิก,กั่วไก่ซัดเกลือขึ้นตัวนะครับแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายโรตีนะครับโอเคสามอย่างแล้วก็จะมีข้าวเปล่าหจาน,นครับผมครับขอบคุณครับเรียบร้อยสั่งอาหารเดี๋ยวเรารออาหารแล้วเดี๋ยวมาชิมกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างอร่อยไหมรสแท้รสแม่ทบ ไม่หมไก่ด้วย่ะครับใช่ครับไก่ยังไม่ได้ครับครับผมนี่เกี่ยวหวานโรตีอันนี้กะปิไม่ใช่ไม่ใช่กะปิคั่วกะปิคั่วขบคุณึ่ตัวครับขอบคุณครับเราได้อาหารครบแล้วครับเราสั่งไป3ามอย่างอย่างที่หนึ่งจะเป็นไก่ซัดเกลือคึ่งตัวอย่างที่สองจะเป็นกะปิคั่วพร้อมกับชุดผักนะครับเสิร์ อย่างที่3ามจะเป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายโอ้โหลูกชิ้นใหญ่ๆเลยกับโรตีอันนี้จะเป็นเซตของตัวนี้ที่เรามาชิมกันเดี๋ยวเราจะมาชิมแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายก่อนนะครับผมเพราแบบชิ้นใหญ่ๆไปเลยอืร้อน ค ah. no? oh okay. er kind of like ิว่าอร่อยอร่อยไหมอือร่อยครับทุกชิ้นเนี่ยลูกใหญ่ขาวไหมไม่ขาวเลยเนื้อแน่นๆคือเนื้อจะแน่นมากเหนียวเนื้อเหนียวแน่นๆน่นหนยวุ่มไม่เหมือนลูกชิ้นปลาที่เคยกินนะครับแต่เหนียวเนื้ออร่อยอันนี้ยกนิ้วให้เลยอร่อยเดี๋ยวเรามากินคู่กับโรตีใช่ไหมไหนต้องกินคู่กับโรตีนะนี่เรามาชิมโรตี ติอร่อยครับไม่หวานเลยเป็นรติที่ไม่หวานเราไปกินคู่กับตัวแกงขหวานเนี่ยกำลังดีเลยครับเดี๋ยวอันต่อไปนะครับเรามาชิมไก่ไก่ซัดเกลือไก่ซัดเกลือครึ่งตัวนะครับเกลือแบบเกเป็นเม็ดเม็ดเเน้นเลยครับเราจะกินแบบไม่ไม่ไม่จิ้มน้ำจิ้มนะเพราะเป็นไงไก่แห้งแห้งดีครับอร่อยนุ่มกรอบ อร่อยมากครับอร่อยเลยครับไม่เค็มไก่พวกเกลือเห็นเกลือแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่เค็มไม่เค็มเลยเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มกันน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะรสชาติเป็นยังไงบ้างน้ำจิ้มก็อร่อยครับแต่น้ำจิ้มนีคนม่คล้ายๆน,น,น,น้ำจิ้มคล้ายๆซอสพริกนะครับตัวนี้ไมันไก่ไม่เหมือนไม่เหมือนน้ำจิ้มไขมันไก่อัอนนี้เป็นน้ำจิ้มคล้ายซอสพริกแต่ว่าผมแนะนําให้กินเฉพาะไก่นะครับ ่วอันต่อไปเดี๋ยวเรามาชิมตัวกระตินะครับกระบี่ั่วกระคััดผัดเขาอยกะปิ่ั่วนะครับกินเข้าไปอ่ะ ได้รสชาติก,กะปิแต่ไม่แรงมากไม่แรงแบบไม่ใช่แบบจินเข้าไปแล้วก็ปี๊เต็มไม่ไม่ใช่อ,อ,อร่อยเป็นกลิ่นกะปินิดๆน,น,น,นะครับคล้ายๆกับเออหรนหอมคล้ายๆหลนแต่ว่าไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดคล้ายๆหลนแต่ว่าจะเป็นกลิ่นกะปิสรุปแล้วทำอย่างนี้อร่อยครับกินข้าวแบบกินข้าวเสรจสิ่งที่ักขาดไม่ได้ก็คือขอไอศครีมหนึ่งที่ครับมาแล้ว สวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีครับขอบคุณครับอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือไอศคร<ต>ีมมาเดี๋ยวลองมาชิมกันเข้มข้นเข้มข้นไป<อ>นนกลิ่นกะทิกวอร่อยหอมหอมกะทิหอมกะทิหอมในปากเลย<อ>ใครจะไปกินไอติมที่นั่นอีต่อไม่เป็นไรค่อยไปกินต่อแต่ที่นี่ต้องสั่ง นะเรียบร้อยอิ่มนะครับโดยรวมโอเคเลยอร่อยครับ<ม>ร้านครัวคุณตุ้มสมที่เขาแบบว่ารีวิวมาจริงเดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อกันที่ต้นจามจุรียักษ์นะครับผมนี่โอเคครับไปเจอกัน I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. did what I had to do just to feed me And what was left over I put towards my dreaming But the only thing in life that has meaning Are the things you gotta work for, believe me I feel like I want credibility convincingly I'm willing to put the now it power Take a cold shower, scream until you're louder, work until Ay, you're prouder. Me, they're doubters, they're just young downers. Mm, like, no I swear to God, no they all let me down. I always watch <inaudible> just to wear the crown. I'm off at these clowns. are they deserve It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. Hey, I won't stop till amazing. they hear me oh, now. Yeah. ถึงแล้วนะครับต้นจามจุริยักเราจะเดินไปดูกันนะครับนะครับก็จะมีร้านขายของร้านขายต้นไม้นะครับขายอาหารเยอะแยะเลยนะครับไะต้นไม้ก็จะอยู่ทางด้านขวาเรานี่นะครับใหญ่ไหมถามว่าใหญ่ไหมก็กล้องเจ็บไม่หมดนะครับนี่ครับใหญ่มาก รอบรอบครับแหละครับใหญ่มากคีดดูสิว่าแต่ละแต่ละกิ่งเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ยแล้วมันยื่นลงมาไม่ล้มเลย น่าจะเป็นรากของต้นมันนะครับมาถึงนี่เลยอะ่ะลงมาถึงในคลองข้างล่างเลยอ่ะดีน,นี่นี่คือขนาดต้นนะครับโอ้ใหญ่จริงล่มลื่นด้วยโอเค <Okay. S 2> เดี๋ยวจบจากตัวนี้แล้เราจะไปที่ร้านกาแฟไหมไปกินไอเติมร้านกาแฟที่มอ <Okay. S 1> ร์เบิลล์มอร์เรคาเฟ่ต่อนะครับผมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ลองดูครับใครที่มาการจนบุรีก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องมาโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ร้านมมลเบอรี่เนาะโอเคครับไปฮัลโหลถึงแล้วมมลเบอรี่เมลโร เดี๋ยวเราเดินหาโต๊ะกันก่อนโต๊ะเยอะมากนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะครับเราเดินมาจากที่จอดรถตรงนู้นนะเดินหาโต๊ะมีโต๊ะไหนว่างเราก็นั่งเลยนะครับอยากได้มุมไหนส,สวยๆเราก็เลือกเลยครับ สัญญาณดังแล้วนี่มาดูซิจะเจอเราไหม <c oughs> เรามาตันไก่วิมาแล้วขอบคุณครับมาถูกนะครับุ่าห์นั่งตั้งใจนี <c oughs> ่กาแลอะไรอ่ะก <c oughs> ็แล,แลที่ได้ก็คือเมลเบอร์รี่อเมริกาโนเฮ้ยเก๋อะนี่มีเมลเบอร์รี่อเมริกาโน่ <c oughs> ด้วย แย่งอีกแล้วแย่งกินตลอดเลยเนี่ย <Yeah. S 1> เห็นปะ <Yeah. S 1> มันมีเม็ดมอลเบอรี่ด้วยนะครับในกาแฟเนี่ย <Yeah. S 1> เห็นปะเ yeah. นี่ยจะมีเม็ดมอลเบอรี่ด้วย <Yeah. S 2> ah. เข้มสดชื่นกลิ่นมอลเบอรี่นิดๆความเข้มของอเมริกาโน่หน่อยๆ ผสมประสานกันอย่างลงตัวจึงกลายมาเป็นเมลเบอร์รี่อเมริกาโน่แก้วนี้กลมกล่อมไปแล้วครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรงแรมก่อนครับเพื่อไปเช็คอินเก็บกระเป๋าส่วนจะไปที่ไหนต่อค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะทางโรงแรมเขาจะมีจักรยานให้ Check in. Let's go. Let's go. Let's go. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over, I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f hours it takes to get some power. Don't be sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And f all the doubters, they're just your downers. I swear to god, they all let me down. I always fought just to wear the crown. It's It's stop stop worth it it worth it it won't till they won't till only you work for only you work for now hear me if if I I I w การที่นอนปิ้ลห้ห้องน้าก็จะเป็นห้องน้ำแยกโซนเปียกครับ๋ย่ <Okay. S 2> ห้องอาบน้ำ เป็นห้องข้างหน้าเลยนี่ข้างหน้าเราก็จะเห็นตรงนี้ครับผมขอบคุณครับโอเคเรามาเอาจักรยานที่โรงแรมไปปั่นนะครับเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปเที่ยวที่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับออโรงแรมนี้ก็ไม่ได้ไกลจากสะพานเท่าไหร่ก็คือไปทางขวาไป เอ้ยเราปั่นออกมาจากโรงแรมอยู่ทางด้านหลังเราแล้วเราเรจะปั่นไปเรื่อยๆแล้วปั่นไปถนนดีไหมถนนก็โอเคนะรถไม่เยอะปั่นง่ายถ้าใครจะมาเที่ยวในเมืองก็แนะนำนะครับโรงแรมนี้สงบดีเงียบด้วยเป็นโรงแรมใหม่เลย มีหมาด้วยเนี่ยแลาวแต่มันอยู่ในรั้วบ้านโอเคเราเออกมาจากคอยลนล์ออกมาแป๊บเดียวเองเนาะไม่ไกลแล้วก็เลี้ยวขวามานี่นะครับก็จะปั่นไปตามทางนี้แหละไม่ได้ไปแวะที่อื่นเราดูจากแผนที่เหมือนไกลแต่จจว่าไม่ไกลไม่ไกลนะนี่เราปั่นมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับเนี่เห็นไหมข้างหน้าจะมีตลาดนัดตลาดนัดตรงนี้ทางซ้ายก็จะเป็นสะพานแล้ว พี่พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะทางซ้ายเนี่ยแต่ว่าปิดปิดแล้วถึงแล,แล้วเราจะหาที่จอดจกักรยานที่ไหนนะถึงแล้วครับเดี๋ยวเรามาจอดจกักรยานจอดที่นี่นี่มาจากโรงแรมเดียวกันเลยมีเพื่อนจกักรยานมาจากที่เดียวกันโอเคงั้นเราจอดต่อกันเลยที่จอดรถของทางจากักรยาน บ้างโรงแรมนี่เรามีเพื่อนแล้วนี่แต่เดี๋ยวเรามาล็อกใส่ตรงเสานีดีกว่าโอเคเรียบร้อยจอดไวน้นี่ปะเราปั่นมาจากทางนู้นเนาะเราปั่นมาจากานู้นแล้วมาจอดนี่ สะพานท่าแม่น้ำแควถือว่าคนเยอะไหมก็คนก็ไม่เยอะนะม,มาช่วงเย็นๆกับลังดีเลยอากาศกับลังดีอลองดูไม้หมอนนะครับไม้หมอนก็ยังจะเป็นไม้แบบเก่าๆอยู่ นี่คือวิวทุนี้เรากำลังจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของภาคแม่น้ำนะครับเรากำลังจะเดินข้ามไปอีกทางฝั่งหนึ่งแะ้วเรามีเจสกีด้วยนะครับโอ๊ยลมเย็นสินะแจสกีลมเย็นจากอะไรลมเย็นอะลมเย็นดีเนี่ย ตอนนี้เรามาประมาณ5้าโมงจะครึ่งแล้วก็ถือว่าไม่ได้ขำขำไม่ได้ํำม,มากตอนนี้หกโมงแล้วแล้วไม่ได้ํำม,มากเออลมกําลังเย็นเลยแล้วคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับครับเดินมาจนจะสุดอีกทางฝั่งหนึ่งแล้วเราจะเดินไปทนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยไปดูที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นอย่างไง ตอนนี้ไม่มีคนละคนไม่มีเลยคนหายคนหายหมดแล้วขอนอนุญาตถอดน้ำชั่วข่าวนะครับคนหายหมดแล้วตอนนี้มีอยู่สองคนที่เดินอยู่ตอนนี้นะข้ามาน่าจะเป็นถนนหมู่บ้านถนนไม่ใช่หมู่บ้านหรอกก็เป็นลอดใต้สะพานแหละระยะทางก็ไม่รู้ไม่ได้จับลองจับดูเท่าไหร่ถึงแล้วตรงนี้จะเป็นป้อมที่เอาไว้โบก นี่สะพาน,าน,านแค่ใหญ่นี่ครับี่เราเดินมาจากฝั่งนูน้นเพราะเราเดินมาไกลเหมือนกันเนาะแต่ก็ไม่ได้ไกลมากเดี๋ยวเราดองเดินต่อไปดูว่าจะเป็นยังไงปกติปกติโคึโโนงนูน่น เราเดินมาจนถึงจนสุดเข้าไปทางนน้นแล้วี่ตเาเเดินมาแกสปันแกลใหญ่่อน,นะครับจะมีรถไฟมาไหมครับ,รบหมดแล้วใช่ไหมครับอันนี้ไปแล้วขอบคุณมากครับเช้าไปกลับบ่ายไปกลับแล้วก็เย็นไปกลับเที่ยวสุดท้าย5้าโมงครึ่ง เราเดินทางกลับกันละชมบรรยากาศนี่เราเดินเราเดินไปฝั่งตรงข้ามบ้างฝั่งนูน้นฝั่งในเมืองบ้างไปฝั่งนู้นมาแล้วดูฝั่งนี้กันบ้างตรงนี้เป็นอะไรตัวท่องเที่ยวเฮ้เรามาเดินเรามาดูตารางเดินรถรถไฟจัน สรุปง่ายๆเลยก็คือสะพานนี้จะมีอยู่หกเที่ยวนะครับจะมีรอบหกโมงสิบโมงสี่โมงเย็นขามานะครับอันนี้คือขาตานะครับเจดโมงเช้าบ่ายสามแล้วก็5้าโมงเย็นไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าไปดูข้างหน้ากันต่อนะถึงแล้วสถานีสะพานแควใหญ่แสดงวันนี้เรามาช้าเป็นนี่ถึงไม่ได้เห็นรถไฟเที่ยวกลับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวรถจักรนะครับเอาไว้จอดโชว์อะไรประมาณนี้ว้าขนได้ยังไงเนี่ยไม่มีพื้นพื้นมันทะลุหมดแล้วอ<ม>ันนี้สอนจากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการรถไฟในสมัยนั้นรวมทั้งผู้มีใจรักในกิจการรถไฟคณะบุคคลผู้พิทักรถจักรไทนายน,นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขบวน รถจักรกระบวน804ศกไปเลยไปเลยปูทตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นที่เก็บเเชื้อเพลิงนะครับอาจจะเป็นพวกฐานปืนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว เขาก็จะเอามาใส่นี่นะครับก็จะตัดตัดตัดตัก,ตก,ตกแล้วก็ใส่ในรูนี้แล้วก็ปิดโอเคตอนนี้เราจะกลับกันแล้วครับหมดแล้วเทียบสาหรับวันนี้เราจะไปหาอะไรกินกัน,เ,น,บบนเอ้ยจักรยานไม่หายเว้ยโอเคเลยเนี่ยมาเราซิ่งเดี๋ยวจะพาแว้นแว้นกลับโรงแรมไป ออกจากสะพานข้ามแม่น้ำแควตอนนี้เรากำลังปั่นจักรยานกลับที่พักก็ไ hmm. ม่มืดน,นะมีไฟสองสว่างตลอดทางตอนนี้เวลาประมาณเกือบสองทุ่มแลนะ้ว <Yeah. S 1> ไม่ใ่มากจากโรงแรมม really ีน้ำข้างทางนะครับได้ really <isas S 2> ถึโรงแรมก็จะมีรถไม่เยอะเลยปัน่นเดินได้สบายแขงทางสองสว่างด้วยเอ๊ <the> ถึงแล้วตัวเดียวถึงซอย <the> ที่เราต้องซอยโรงแรมเราแล้วอ่ะเฮ้ยเลี้ยวซ้ายมาแล้ว ก็มีเพื่อนจากปั่นจัรยานเห็นไหเนี่ยข้างหลังเขาก็ยังปั่นกันอยู่เลยเพิ่งปั่นออกมาก็มีก็เยออดใรมาถามว่าแกไม่ไกลท่านจะถึงแล้วเนี่ยแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมจบคลิป E ีพีหนึ่งเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามดกด s ั b s c r i b e ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณล่วงหน้าครับผมขอบคุณรับ,ณบ๊ายบายถึงแล้วมรรแลา <c oughs>